ละครสั้น FC เรื่องแม่ขี้ลำเอียงก็เป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะทยอยทำละครสั้น FC นะคะอย่าเพิ่งเสียใจไปนะเบื่อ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  โอ๊ยนั่งอ่านหนังสือ น้องพี่ขอดูละครบ้างสิพี่อยากดูช่องเจ๊กิ่ง Channel อ่ะ พี่อยากดูคลิปนี้ไม่ผมก็ดูคลิปนี้ ไม่ ไปบอกแม่แล้วเชะ แม่ต้องเข้าข้างเราสิ แม่ค่ะน้องมันไม่ให้หนูดูค่ะอะไรอีก แหมที่อย่างนี้วิ่งมาเลยนะก็แบ่งกันดูให้น้องดูก่อน น้องเขาบอกว่าน้องก็ดูหนึ่งคลิปเสร็จแล้ว ก็สลับกันให้หนูนะแม่ เออ รอให้น้องดูเสร็จก่อนน้องเขาก็ชอบดูเสร็จแล้วก็กดคลิปอื่นนั่นแหละหนูไม่ชอบ อย่าทะเลาะกัน ไปปั่นจักรยานก็ได้ตามมาอีกโอ้ยน้องนี่ ปั่น ปั่นคันนั้นสิไม่ มีปั่นก็แล้วแต่เช พี่ก็ไปปั่นคันสีแดง ไม่อยากปั่นก็แล้วแต่ นี่ น้ำลงคันของพี่ ไม่คันของผม คันของพี่ คันของผม ไม่ลงใช่ไหม ลงเดี๋ยวนี้ ฉันบอกให้แกลงไง ไว้ ลงมา ลงเดี๋ยวนี้โอ้ยลงก็ได้ นี่ปั่นคันสีเหลืองของแกพี่ดูสิมันคันเล็กนิดเดียวอ่ะเออ มันก็ไม่เป็นไร เราให้โตก่อนค่อยได้ ผมก็ฟ้องแม่ฟ้องไปเลย ว่าแม่ก็ฟ้องไปเลยฉันไม่สนใจ ปั่นให้มันเร็วๆหน่อยสิ เราขึ้นเนินตรงนี้ดีกว่า เร็วๆไม่เร็วไม่รอแล้วนะรอผมด้วยไม่ฉันไม่รอ แก ต้องปั่นให้มันเร็วๆหน่อยสิโอ๊ย อะไรนี่ เร็วๆหน่อย โอ๊ย เร็วๆ ไปไหนมาเนี่ย พี่พี่ผมกระล่อมเออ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  เออ เออจักรยานผมหาย สมน้ำหน้า ผมบอกแม่เนี่ย เอามาจักรยานคันสีแดงของผมของพี่ของผมของพี่ ของผมโอ้ยเสียงอะไรเกะกะโวยวายเนี่ยโอ้ยพี่น้องสองคนนี้ ไม่พอห้านาทีก็ทะเลาะกัน นั่นไงทำอะไรอ่ะ โอ้ย ทำอะไรอย่าแย่งจักรยานกันสิ ก็แม่ก็ดูสิพี่เขาไม่ให้ผมปั่นก็ดูน้องสิไปชนรถพ่อจักรยานมันหายไปไหนก็ไม่รู้ฮะชนรถโอ้ยเดี๋ยวพ่อแกก็ฆ่าตาย ดูสิรถเป็นรอยมากไหมโอ้ยทำไรเนี่ย พี่น้องพูดไม่รู้เรื่องเลยเอาเงิน เอาไปเอาไปซื้อจักรยานเอาไป โอ้ย อาทิตย์ที่แล้วก็จำได้นะว่าซื้อให้อยู่ อาทิตย์นี้เป็นไรจักรยานหายโดนเพื่อนขโมย โอ้ย เอาเงิน แม่ไปก่อนโอ้ย เดี๋ยวพ่อแกรู้พ่อแกด่าตายเลยเนี่ย ทำไรไม่รู้เรื่องเลยโอ้ย ไปนั่งดูทีวีช่องเจ๊กิ่ง Channel ก่อนดีกว่าสนุกมากเลย นั่งก่อน <coughs> ว้ายมามาชนเลยนี่แน่นี่แน่ ขี้ฟ้องดีนะ เดินให้ทันสิเอ้ยวิ่งให้ทันสิ พี่ก็ดูพี่ปั่นจักรยานเอา แกก็ปั่นสิ เอาไม่ปั่นปั่นเอง <laughs> ตามให้ทันด้วยล่ะ แม่ฝากเงินกับฉันเกิดแกตามไม่ทันฉันก็เอาตังนั้นไปซื้อขนม เอาขึ้นมา ขนาดปั่นจักรยานนะเนี่ยยังปั่นไม่ทันเลย <laughs> โอ้ยพี่ก็วิ่งเร็วนะแน่จริงก็ตามมาให้ทันสิโอ้ยตอนไหนก็ถึงเนี่ยร้านลุงจ๋อย เกิดแกได้จักรยานมาแล้วห้ามปั่นของฉันเด็ดขาดเลยนะ เออ เฮ้ย ปั่นดีๆด้วยล่ะ เดี๋ยวจักรยานลูกรักของฉันก็เสียลุงจ่อยวันนี้มีแค่สองสีเองเหรอ ลงจากรถฉันได้แล้วเสร็จแล้วก็ไปเลือกจักรยานของแก ลุงจ่อยคะนี่ค่ะตังจักรยาน ครับ เร็วๆเลือกสีไหน อืมผมว่าลุงจ่อยนี่ตัง ฉันจ่ายให้แล้วนะเออ โอ้ยเอาสีเขียวแล้วกัน สีเขียวสวยมากเลยเออ รอฉันด้วยนะ ฉันขอขึ้นจักรยานก่อน ปั่นตามมาให้ดีด้วยล่ะได้ของตัวเองแล้วอย่า ทำหายอย่าทำเสียอีกนะโอ้ย พูดเองเป็นเองเลยเมื่อกี้ ปั่นดีๆโอ้โห เมื่อกี้ เมื่อกี้ก็ชนตูดฉันแล้ว เฮ้ยรีบปั่นด้วยล่ะ โอ้ยก็ชนอีกแล้ว แกจะชนตูดฉันอีกแล้วนะ โอ้ยชนเอง อะไรนี่ รีบปั่นถึงบ้านเร็วๆเร็วๆเดี๋ยวแม่ก็ว่าฉันอีกไม่ว่าแกแต่แม่ว่าฉัน เฮ้ย จอดตรงนี้ จอดจอดดีๆด้วยล่ะรีบลงมา แล้ว เออ ไพพาจอดอย่างนั้น เร็วๆฉันอยากดูช่องเจ๊กิ่ง Channel กัน เอ้ยฉันอยากดูช่องเจ๊กิ่ง Channel ใจก็ขาดอยู่แล้วเนี่ย ช่องนั้นสนุกมากเลยฝากไปกดติดตามด้วยนะ เฮ้ยเดี๋ยวแม่คะดูช่องเลยอ๋อแม่ดูช่องเจ๊กิ่ง Channel ค่ะแม่หนูชอบช่องนั้นมากเลยแม่คะหนูอยากได้จักรยานคันใหม่คันนั้นดูสิน้องปั่นอะไรไม่รู้เอาไปชนอะไรมั่วชั่วก็ไม่รู้มั่วซั่ว ก็ไม่รู้ นะขอหน่อยนะ โอ้ยรอปีหน้าหนูรอถูกหวยลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง โอ้ยแม่แม่ก็พูดแบบนี้ทุกทีอ่ะหนูอยากได้นะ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  ซื้อให้หนูหน่อยอ่ะ โอ้ วันนี้น้องยังได้คันใหม่เลย หนูก็อยากได้ดูสีแดงสีบันลอกซีดหมดแล้ว อีกอย่างหนึ่ง มันขึ้นสนิมแล้วด้วยป่านไปก็หัก พังตอนปั่นหัวทิ่ม หรอนะ ฉันบอกแล้วว่าไม่เดี๋ยวเอาไม้ตีเลย <laughs> แม่ไม่เข้าใจแล้วแม่ลำเอียง <laughs> ฮ่าพี่ฮ่าโดนแม่ว่ะแกนี่ก็ตัวตัวถ่วงจริงๆเลิกตามฉันมาได้แล้ว โอ๊ยตัวถ่วงเดี๋ยวฉันตบเอาให้โอ๊ย อืมล็อกประตู อืม ทำไมทุกคนต้องทำกับฉันอย่างนี้ทำไมแม่ต้องลำเอียงด้วย น้องยังยังได้คันใหม่เลยทำไมเราไม่ได้ เป็นเพราะสาเหตุอะไร เออโอ้ยลูกคนเนี้ย เออไม่ต้องร้องไห้แค่นี้เองเว้ย พูดยากจริงๆน้องเขาอ่ะ ได้จักรยานแค่สองคัน ส่วนหนูอ่ะได้ตั้งหลายคันทำไมหนูจำไม่ได้เลยอ่ะแม่แม่หลอกหนูหรือเปล่าวะ อือหือเราก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะคะก็อย่าลืม กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะเพื่อนๆบ๊ายบาย ใครที่รอละครสั้น เอฟ ซี อยู่ เราต้องขออภัยด้วยนะคะเราจะทยอยทำให้เนาะ บ๊ายบายจ้า